สวัสดีทุกคน ไปเก็บบวบกับป้าต้อย เก็บบวบในป่า พันแข้งพันขา ไปเก็บบวบไปเก็บบวบ
ร้อนนะ
ใคร ดูดิเหี่ยวไหมแม่ ต้นไม้แม่ โหเมฆ
มันจะตายไหมเนี่ย
โหดูเมฆดิ เก็บบวบตอนบ่าย แม่ฟักทองวะเนี่ยมันกินได้ปะเนี่ย
เนี่ยมีร่มไม้เนี่ยอาศัยเห็นไหม
โอ้โห ได้ล่มแล้วอะ ได้ล่มแล้ว เก็บบวบในป่า ข้าวโพด โอ้ เมฆพัดใหญ่มาก แห้ง ต้นไม้แห้ง
เขาร่มเหรอ
โอ้ยอันนั้นฝักกระเจี๊ยบให้นะแม่ ใครเข้าร่มอ่ะแม่ ใครเข้าร่มก่อนชนะ แม่บอกให้ใครเข้าร่มนะ บวบ อันนี้ยังไม่ได้ไงเนี่ยเล็กไปไง
เด็กสาว
นี่ใหญ่ไป <laughs> อันนี้ใหญ่ไป
เนี่ย โอ้ยแล้ว
<laughs> ลงได้หนูลองว่ายน้ำดูดิ ลองว่ายน้ำดู แม่เก็บยังน่ะ เออ บวบยาวดี บวบยาว
ลูก ลูก เพียงกินได้อยู่ไม่แย่เกิน
เอ้าสาว สาวช่วยเก็บบวบเหรอ เอาเดินดีๆ เออ โอ้ช่วยเก็บบวบลงน้ำมาล่ะฮะ
ไปว่ายน้ำกันนั้นไป
เออลงว่ายน้ำมั่งดิมันเป็นไงน้ำมันลงได้ ฮะ มันลงได้น้ำอ่ะ ลงน้ำเปล่า ลงน้ำเร็ว อาจู อาจู ถึงไหม แม่ ไหนอันนี้เหรอ
ดึงตรง
ทำไมอ่ะดึงอันนี้ไม่ได้ไง
ได้
อ๋อ เก็บบวบบนต้นนนทรี
อย่าเหยียบลูกบวบแม่
ไหน โอ้โหเห็นแล้ว บวบพื้น นั่นบวบแม่มันยักษ์ยังไง ข้างบนน่ะเหรอ
เดี๋ยวแม่เดินเอาเอง ถือถุง
ไปไหนอะ ลงไปสิน้ำอ่ะ ลงไปเลยว่ายน้ำ ป๋อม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 ไป หมดยังอะแม่
ไม่รู้เหมือนกันห้องมองก่อน ร้อน
บวบยักษ์ ในอันนี้บวบขัดตัวก็สวยอะเนี่ยแม่มันป่องป่องเงี้ย ทำบวบขัดตัวซะเลย บวบยักษ์ นี่อันนี้ใหญ่ อันนี้ใหญ่เบ้อเลย ใหญ่เบ้อ สาวไปไหนแล้วเนี่ย สาว
ตันไปตัดยอด
แล้วมันจะตัดอะไร
จะตัดดอก จะตัดฝักกระเจี๊ยบล่อยอดกระเจี๊ยบมาให้ ลงไปสิ เย็นดีนะลงไปสิ น้ำแห้งไปเยอะเลยนะ ลงไปสิว่ายน้ำ
ว่ายน้ำสิลงไป
เย็นดีนะ
ลงได้ไม่เป็นไรหรอก ลองดู เนี่ยขึ้นง่ายลงง่ายไป ดูดิน่ะ ลุงดำไปฝั่งนู้นได้ไง <laughs> ไม่ยอมลงน้ำ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนทุกคนสวัสดีค่ะ